สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ map ของพระเมรุมาศรัชกาลที่เก้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อยู่กับมนคุงแล้วก็มิสเตอร์คูปองแล้วคูปองนะครับ มนคุงช่อง Yimdee film นั่นเองอ้าวมนหายไปไหนแล้ว ก็วันนี้นะครับเรามีความคืบหน้ามาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับ นั่งทรงธรรมนะครับ ตอนนี้เราได้วางรากฐาน พร้อมที่จะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเราสองสัปดาห์นี้ไปหาข้อมูลมาว่าแบบรูปทรงพระที่นั่งทรงธรรมที่แบบดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มันควรจะเป็นยังไง ก็คือแบบเราได้ออกมารูปลักษณ์ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พระที่นั่งทรงธรรมจะตั้งอยู่ด้านตะวันตกของพระเมรุมาศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั่นเอง ก็จะตั้งอยู่ทิศตะวันตก ไว้ใช้สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จประทับนะครับ ก็เพื่อที่จะบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในงานพระราชพิธีนั่นเอง ก็ตอนนี้ก็สร้างฐานของพระที่นั่งทรงธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในตอนนี้นะครับ ก็เหลือในการปูพื้นหลังคา ส่วนตรงนี้นะครับที่เรายังไม่ปูพื้นนะครับ ก็แบบเพราะว่าเอาคูปองไปแล้ว <laughs> จบเลยครับ ตอนนี้ บาย เออ แล้วมุนคุงก็ไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่เราคนเดียวนะครับ ในเซิร์ฟนี้ ก็นี่นะครับ ก็ เหงาเลย ก็ตรงนี้นะครับก็ พื้นที่ยังไม่ปูนะครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันจะยาวไปถึงแค่ไหนกัน ที่รู้ว่ามันที่รู้ๆนะครับ ตรงนี้ของกรมศิลปากรจริงๆเขา มีการรื้อต้นมะขามของสนามหลวงออกเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ข้างหลังนะครับ ย้ายออกไปตั้งสิบกว่าต้นนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะแบบไว้ใช้เป็นสำหรับที่เสด็จพระราชดำเนินหลังพระที่นั่งทรงธรรมนั่นเอง ก็ ของจริงคงจะยาวมากนะครับ ตรงนี้ ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเราควรจะสร้างให้ยาวถึงตรงไหนกัน ก็ ไว้วันหลังนะครับ ถึงจะแบบหาข้อสรุปได้ว่ามันจะยาวแค่ไหนสำหรับใครที่มีแบบนะครับ ของแผนผังของพระที่นั่งทรงธรรมขอแบบชัด เอช ดี นะครับ ขอลายเส้นคมคมชัดคมกริบแบบบาดตาบาดใจ ก็มา ส่งลิงก์ส่งลิงก์มาให้ได้นะครับ ในใต้คอมเมนต์คลิปนี้สำหรับคลิปก่อนหน้าที่มีคนส่งข้อมูลมาก็มีประมาณ สองสามรายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็ทุกคนก็ ขอขอบคุณนะครับ อย่างยิ่งเลยที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้การสนับสนุนเรา ซึ่งตอนนี้channel เราก็หกร้อยกว่าคนแล้วนะครับ จะครบหกร้อยแล้วนะครับ อีกในไม่ช้านี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนรอ map ของพระเมรุมาศรัชกาลที่เก้านะครับ ภายในเดือนกันยานี้แน่นอน หรือไม่ก็แบบหลังจากพระราชพิธีเสร็จนะครับ เพราะว่าก็อยากจะดูจริงด้วย ของจริงมากแค่ไหน ตอนนี้ก็พระเมรุจริงๆก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างก่อสร้างด้วยนั่นเอง ก็ยังไม่รู้นะครับว่าของจริงจะงดงามแค่ไหนกัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อกี้อยู่กันสองคนตอนนี้ออกกันหมดแล้ว ก็ต้อง bye bye นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ ชอบกดไลค์มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย วู้ เยโตเออ นี่ครับ ก็ลืมดูดูลืมให้ดูนะครับ ตรงนี้คือส่วนของศาลาลูกขุนนะครับ โทษทีเมื่ออย่าไปก็ไม่รู้ อันนี้คือศาลาลูกขุนสองหลังนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของพระเมรุมาศไม่ได้ไม่ใช่ ตรงนี้คือ ศาลาลูกขุนด้านทิศใต้นะครับ ตรงนี้คือด้านทิศใต้ของสนาม เออทิศอะไรเนี่ย ก็ นี้คือด้านทิศ อะไรเนี่ย อืมตะวันตก ตะวันตกคือตรงนี้ อันนี้คือด้านทิศใต้นะครับ ฝั่งที่ติดกับประตูมณีนพรัตน์ของพระบรมราชวังคือตรงนี้ แต่ว่าอันนี้คือคนละเซิร์ฟกับพระบรมราชวังนะครับ ก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ศาลาลูกขุนนะครับ จะมีอยู่หกหลัง ตอนนี้เราสร้างวางฐานไปแล้วสี่หลังนะครับ ยังเหลืออีกสองหลังที่ยังไม่วาง ก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตความคืบหน้ามาให้แต่ละสัปดาห์นะครับ อาจจะเป็นสัปดาห์เป็นสัปดาห์เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ในการลงคลิปแต่วันนี้เราไปก่อนขอบคุณครับที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย กด subscribe เยอะๆด้วย วันนี้อนุญาตไปก่อนนะครับ เย้